สวัสดีครับอยู่ผมโต้งฮา channel นะครับ แล้ววันนี้ก็ มีไปดูงานที่ร้านนะครับ มี2เคสเคสแรกแผงคอเสียเฮ้ยแผงคอลูกปืนน่าจะแตกนะ อีกเคสหนึ่งคือ ลูกสูบติดแล้ว <laughs> เครื่องไปแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงโอเค let's go
ตอนนี้เราก็รื้อแผงคอเสร็จแล้วนะฮะปรากฏว่าลูกปืนแตกครับเดี๋ยวเราจะนำแผงคอไปเช็คว่ามันตรงไหมที่โรงกลึงนะฮะแล้วเราก็เปลี่ยนลูกปืนกับถ้วยนะครับ เพราะถ้าเราเปลี่ยนแค่ลูกปืนกับถ้วยนะฮะแล้วไม่ได้เช็คแผงคอนะครับอาการเดิมอาจจะกลับมานะครับจะตัดปัญหาเรื่องนี้ออกไปนะฮะก็เลยให้มันจบในทีเดียวนะฮะ จากนั้นลูกค้ายังให้เช็คโช้คอีกนะครับว่าน้ำมันเนี่ยมันเป็นปริมาณเดิมหรือไม่นะฮะของมันอยู่ที่ 70 ml นะฮะ และของเดิมไทยออกมาปรากฏว่าอยู่ที่ 55 ml ครับ มันทำให้โช้คนั้นอ่อนมากครับผมนะ เราจึงต้องล้างและประกอบตามมาตรฐานเท่าเดิมของมันนั่นเองนะครับผมนะจะทำให้โช้คนั้นไม่อ่อนเยอะเกินไปนะฮะไม่เด้งเยอะเกินไปนะฮะอยู่ปริมาณปานกลางและพอดีนั่นเองนะครับ อาการรถคันนี้นะครับคือลูกค้าแจ้งมาว่าบังคับเลี้ยวไม่ได้แล้วสั่นคลอนมากนะครับถึงกับว่าหวาดเสียวเลยทีเดียวในขณะเลี้ยวนะครับ และนี่คือลูกปืนและก็ถ้วยที่เราได้ซื้อมาแล้วนะครับส่งแผงคอเอาไปเช็คที่โรงกลึงนะครับรอก่อนนะฮะเพราะว่าเราจะตัดปัญหาอาการเดิมออกนะครับเพราะว่ามันมีมาแล้วนะครับว่าเปลี่ยนไปแล้วไม่หายนะครับเราต้องนำไปเช็คก่อนนะฮะ ส่วนตัวเจ้าคันนี้นะครับลูกค้าแจ้งมาว่ารถสตาร์ทไม่ติดนั่นเองนะครับก่อนหน้านี้คือน้ำมันแห้งแล้วตัวเองก็ไปซื้อน้ำมันมาเติมทั้งที่มันลูกมันติดไปแล้วนะครับลูกค้าก็ไปเติมน้ำมันมาสุดท้ายก็ไม่ได้อยู่ดีนะฮะเดี๋ยวเราต้องทำการรื้อแล้วลูกค้าก็ฝากดูชุดข้างด้วยนะครับวิธีรื้อเนี่ยมันก็มีหลายรูปแบบเลยครับไม่ว่าจะเป็นถอดเครื่องออกถอดชุดเครื่องกับชุดตัวถังเนี่ยออกจากกันหรือว่าจะถอดแบบผมก็ได้นะครับเราไม่ต้องถอดชุดเครื่องออกเลยนะฮะเราถอดแค่นี้ถอดแค่ฝาหน้านะครับ อย่างของผมนะฮะถอดเฟรมแล้วก็ฝาครอบเครื่องจากนั้นก็ถอด ฝาครอบวาล์วออกได้เลยนะครับก็เลยรื้อลูกสูบออกได้เลยนะของผมจะถอดแค่นี้นะฮะไม่ได้ถอดเยอะกว่านี้แล้วนะครับ ส่วนอะไหล่นั้นนะครับผมจะเบิกจากศูนย์ Honda โดยตรงนะครับเพราะเรามีราคาช่างนะครับเพราะว่าราคาข้างนอกเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรจากราคาศูนย์มากไม่ห่างกันเยอะนะฮะศูนย์อาจจะ ที่ไปเคยซื้อมาก็จะห่างกันแค่ไม่หลัก10 บาทเองนะฮะเราก็ต้องไปซื้อที่ศูนย์เอาดีกว่าซื้อข้างนอกเพราะมันเป็นอะไหล่เทียมนะฮะไม่ใช่อะไหล่แท้นะครับ หลังจาก service Energy นะครับเราก็จะมีรับประกันให้ลูกค้า3 เดือน 6 เดือน 1 ปีตามที่ข้อตกลงกันไว้นั่นเองนะครับ จากนั้นก็ไปดูชุดข้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายพานถ้วยและเม็ดตุ้มนั่นเองนะครับ เม็ดตุ้มเนี่ยข้างนอก 150 ศูนย์บริการ Honda 159 บาทนะครับ ในราคาช่างนะฮะห่างแค่ 9 บาทนะครับ ก็ต้องเลือกศูนย์บริการสิครับผมนะ เพราะว่าอะไหล่เทียมบางตัวเนี่ยครับมันใช้ได้นะ แต่มันไม่นานนะครับ มันก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับผมนะ เคยมาแล้วนะมีหลายเคสที่เรา service ไปนะครับ แล้วก็รับประกัน สุดท้ายถ้าเป็นอะไหล่เทียมเนี่ยไม่กล้ารับประกันเลยครับ เพราะว่ามันใช้ได้ดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับ พี่ๆหลายๆท่านอาจจะบอกว่าบางครั้งก็ของนอกก็ดีนะก็ใช้ได้นานอยู่นะครับ มันก็เป็นแค่บางตัวนะบางตัวก็นานบางตัวก็ไม่นานนะครับ แล้วแต่เกรดอีกไปซื้อเกรดไหนมาอีกนะฮะก็เกรด A เกรด B เกรด C อีกนะ แล้วแต่ลูกค้านะครับว่าสะดวกแบบไหนนะครับ ถ้าเขาต้องการแบบงบน้อยนะครับ แต่เราก็รับประกันของงานฝีมืองานซ่อมนะครับไม่ใช่อะไรนะ เราไม่ได้ประกันอะไรครับ แต่ถ้าเป็นของศูนย์เรารับประกันอะไรด้วยนะครับ เราเอาใจว่าใจเหมือนกันนะครับ กลับเข้าสู่หน้างานอีกครั้งนะครับ เรากำลังจะถอดเสื้อสูบออกมาดูนั่นเองนะครับ ว่าเป็นรอยหรือไม่นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะส่งเข้าไปคว้านนะครับ ที่นี่คว้าน500นะครับ ทาง จะมาทั้งคว้านแล้วก็ลูกสูบทั้งชุดหนึ่งอะนะครับ ทั้งสลักทั้งกิ๊บลูกสูบอะไรเงี้ย ส่วนประเกนนะครับ ผมก็เบิกศูนย์เหมือนกันนะครับเบิกศูนย์อย่างเดียวเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นอินกี้นะครับ เราไม่อยากไปใช้ของเทียมนะกลัวมันรั่วนะฮะ ประเกนเนี่ยมันก็จะมีที่เห็นท้องตลาดนะครับ ที่ผมเห็นก็จะมีอยู่ 2-3 ยี่ห้อนะครับ แต่ตาเหี่ยวไอ้สีเหลืองๆเนี่ยไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าชุด 80 บาทไม่เอาฮะ มันถูกแล้วก็มันรั่วง่ายครับ มันจะมีของนินจาดีนินจายี่ห้อนินจาดี มันก็เบิกศูนย์ไปเลยนะครับ ราคามันก็ไม่ห่างกันเยอะนะฮะ กลับเข้าสู่หน้างานอีกครั้งนะครับผมนะเสื้อก็จะเป็นรอยแบบนี้ครับเพราะไม่มีน้ำมันไปหล่อเลี้ยงลูกสูบนั่นเองนะครับ มันก็ทำให้เกิดความร้อนเสร็จปุ๊บเนี่ยเสียดสีก็นี่เลยฮะน้ำมันแห้งครับ แห้งเสร็จก็เป็นรอยนะครับ ติดนะฮะลูกสูบก็ลักษณะนี้เลยนะฮะ ตอนนี้ถ้าติดมากๆก้านสลักจะเอาไม่ออกนะครับ แต่ตอนนี้น่าจะไม่เยอะนะฮะเอาออกได้ง่ายอยู่ผมเคยเจอต้อง เจียทิ้งอัดออกก็ไม่ได้ต้องเปลี่ยนก้านนะครับถึงขั้นนั้นเลยนะว่าเจียออกแล้วไงเผาแก๊สเผาแล้วไม่ออก ไปถึงสุดทางแล้วนะครับที่ช่างเขาเคยทำกันนะฮะ สุดท้ายก็ต้องเปลี่ยนก้านนะครับ พี่ๆท่านไหนทำแบบผมบ้างแล้วนะครับ แล้วก็มีพี่ๆท่านไหนอยากสอบถามอะไรนะครับ ตอบมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เราจะ นำคำตอบมาให้นะครับ ถ้าเรามีเวลาว่างอ่านนะครับพี่นะบางทีเราก็ไม่ได้อ่านนะครับ ก็ทิ้งจากคันนั้นนะครับก็ต้องมาประกอบคันนี้นะครับ ผมนะ ก็งานก็อยู่วนอยู่อย่างนี้แหละครับ วันๆหนึ่งนะไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ ผมนะ แกะปุ๊บแกะคันต้นมาเดี๋ยวมีป่ายางอีกนะฮะ ก็ต้องไป service ข้างนอกอีกนะครับ ผมนะก็มีแค่นี้นะฮะเดี๋ยวก็ต้องไปขายรถอีกนะ <laughs> โอ้โห ประกอบคันนู้นก็มาหาคันนี้อีกนะครับนะชุดข้างนะครับชุดข้างก็โทรแจ้งลูกค้าแล้วว่าต้องเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับลูกค้าก็โอเคตกลงเปลี่ยนเลยนะครับผม ก็วิ่งไปซื้ออะไรนะฮะจากนั้นก็เดี๋ยวก็มาล้างชิ้นส่วนของเขาเองนะฮะรอนะครับรอเสื้อมานะครับเพื่อจะมาประกอบนั่นเองนะฮะ ส่วนผลิตภัณฑ์น้ำยาเรื่องเครื่องของผมก็เจ้านี่เองหน้าตาเป็นอย่างนี้แววแวว เจ้าเซฟพาส engine ตัวนี้หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป TikTok ก็มี Lazada ก็มีนะครับผมนะลองไปใช้ดูกันนะครับแต่มันออกดีนะโอเคนะผมว่านะปกติใช้น้ำมันเบนซินล้างกันอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าลองไปดูลองใช้ตัวนี้ล้างดูนะฮะก็พอได้นะครับก็พอได้ จากนั้นนะครับเราก็มาเช็คก้านดูนะครับโยกไปโยกดูโยกโยกนะครับว่ามันโยกไหมถ้ามันโยกเยอะก็มันหลวมนะฮะมันต้องไปอัดก้านมาอีกนะครับอันนี้ ผ่านครับสบายดี นี่คือเจ้าลูกสูบที่เสียแล้วนะครับถามว่า แล้วถ้าไปคว้านเนี่ยมันจะขนาดไหนมันก็จะขนาดใหญ่กว่าเดิมไม่กี่มิลนั่นเองนะครับเพื่อ ถ้าซื้อเสื้อใหม่มันแพงนะครับเสื้อกับลูกใหม่มันแพงเขาเลยใช้วิธีคว้านเอานะครับเสื้อเดิมนะครับแต่ก็ เปลี่ยนลูกสูบขนาดที่ใหญ่ขึ้นนิดนึงก็ถูกกว่านะ ของของเราก็ได้หมดแล้วนะครับใครหากชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทีมงานด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมาบอกวิธีประกอบหรือวิธีอื่นๆ หรือจะเป็นงานอื่นๆนะครับก็ ฝากติดตามชมผลงานด้วยนะครับผมนะเป็นกำลังใจให้กันครับสวัสดีครับ